สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์รถดำครับ รถดำรถแมคโครพี่น้อง อันที่เห็นอยู่นี่ก็ สำหรับสายรถดำรถแมคโครเนาะซึ่งหูจักดีครับนี่ครับ ป๋าแดงครับป๋าแดง <laughs> ป๋าแดงครับ มาเบิ่งไอ้ รถเข้ามาสู่กันจังหน่อยหนึงครับเป็นงานขีดินทรายครับ ตักขีดินทรายรถคันใดแล่นเข้ามาก็ ไปบ่รอดครับนี่ ให้ว่าบัดนี้ก็ได้กวดขี้ดินทรายออกครับเฮ็ดทางแลนเขา เฮ็ดทางแลนเขา นี่ครับรถก็ล่อคิ้วกันอยู่นี่ครับรถ ล่อคิ้วกันนี่รถป๋าแดงเขาก็อยู่นี่แหละครับนี่รถป๋าแดงเขาคันสีเขียวนี่ครับ <laughs> เขามาบ่ได้จอดถาหมู่อยู่นี่ครับนี่ เอาแล้ววันนี้เอาเข้าแลนเขาเล่นมาบัดเนี่ย เอาเล่นมาโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งรถป๋าแดงสีแลนเขาครับ
เฟี้ยงอยู่ทางไหนมีเฮ้
ฮะ
เฟี้ยงมาก่อน
เฟี้ยง โอ้ยหอดปานนี้ว่าต้องใส่เฟี้ยงดอกแลนเขาเลย <laughs> แลนเขาเลย เป็นงานลอกหน้าครับเป็นงานลอกหน้าพุ่นลอกมาได้พุ่นละ ลอกหน้าแล้วก็ มันเป็นงานที่ดินทรายนะครับเนาะมันก็ธรรมดามันก็ แลนเขามามัน จังไหนล่ะเรียกว่าเขามาก็มันก็บ่ค่อยใส่ว่าสิจมหรอกครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะกระเด้าครับ เด้าหลังอะเด้าหลังพี่น้อง <laughs>
รถเสียขาวโมแมน
นะครับวันนี้ ป๋าแดงเขากำลังเตรียมตัวครับ โอ้ โอ้สุดยอดอยู่ไปได้สบายครับไปได้สบาย นะวันนี้มาเบิ่งขั้นป๋าแดงเขาวันนี้ หลังจากมันจอดโดนเราเนี่ยครับจอดโดนแล้วเพราะว่ามันเข่าว่าได้ครับเนี่ย แห้งหน่อยครับแห้งหน่อย เห็นหาวๆซะยังสี่นี่ โอเคบ่หนามีปัญหา เขามาลักษณะนี้บ่หนามีปัญหาหรอก ใส่ ได้เห็นปะ โอเคว่าสันว่ามาจังสี่ฉลุยเลยว่าสันว่า บ่ต้องใส่เฟียงแล้ว อาศัยเฟียงน้ำ เออ <laughs> เพิ่นบอกว่าเอาลงอีกได้พะนะ
โอ้ยบักหาขวบมันเขาไม่ใหญ่หนี
อย่าดินบ่พอว่าซั่นว่า
ไปทางคุณให้ใจตัวเห็นไหม
เพิ่น คนมาสร้างดินหลายครับรถก็เอาหลายดินซ้ำนี้ญาติบ่พอว่าซั่นว่าขุดลงลึกอีกจักหน่อยแน่ว่าซั่นว่า <laughs> ไอ้รถแมคโครแห่งอยากฟ้าวเบิดเพราะว่างานทางอื่นก็มีอยู่ นะครับรถก็แล่นเข้ามาเอา เรื่อยๆครับรถ เอามาเบิ่งเพิ่นออกครับบัดนี้ โอ้เพื่อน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  โอ้ ยเหยียบแซงคักว่ะ ผ่านฉลุยพี่น้องผ่านฉลุย โอ้ยบ่มีปัญหาครับ ระยะนี้แล่นบ่มีปัญหาละ เอาโอเคนะครับเนาะเอาซ้ำนี้กันพี่น้องสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวจังค่อยติดตามรับชมรับฟังไปเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ